จริงๆ หนูเพิ่งรู้รู้เรื่องเมื่อวานวันก่อน
เออ เออใครเป็นคนบอกใครใครบอก
หนูยังตกใจหนูเลื่อนไปเจอฟีดเพราะอ่าบอสโจโพสต์พอดีหนูแบบ
อ๋อ เออ
โอ้โห คือด้วยความที่เราประสานงานคือก็คือร่วมงานกันอยู่แล้ว แล้วก็มี contact กันแล้วก็เหมือนเขาจะคุยกับทีมงานของหนูอยู่แล้วเขาเรียกว่าผู้จัดการอะไรประมาณเนี้ย
อ่า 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 ว่าคิวเราได้ไหม
ใช่คิวเราได้แล้วทีเนี้ยหนูก็แบบอุ๊ยว่างพอดี
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
ดีใจมากจริงๆที่ได้ร่วมงานกับบอสโจทั้งหนูทั้งพี่เนเลย
อ่า
แล้วก็เป็นผลงานเพลงของพี่แมนมณีวันนะคะ
อืม อืม
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยวันที่ สิบแปด นี้จะได้ไปถ่ายทำที่ร้อยเอ็ด
คือ
จริงๆ หนูเคยถ่าย เอ็ม วี มาแล้ว แต่ว่าผ่านมาน่าจะประมาณปีกว่าแล้วที่ไม่ได้เล่น
อืม
เอ็ม วี
อืม
แอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันว่าจะทำออกมาได้ดีไหม
อืม
อ่า ก็จะทำให้เต็มที่ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ เพราะวันนี้ก็ เอ้ยก็จะมีพี่เพชรสารัตน์แล้วก็เป็นพระเอก แล้วก็มีหนูกับพี่เนเล่นเป็นคู่กัน
อ๋อ
ไม่รู้จะได้รับบทไหนแหละ แต่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันตื่นเต้นมากๆไม่รู้ไม่รู้
อ่า คือยังไม่รู้บทด้วยแต่คือแบบ happy มากในการที่จะเล่น
แต่ว่าดีใจแล้วตอนนี้คือไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าจะต้องเล่นเป็นยังไง แต่ว่า
อ่า
ได้ร่วมงานกับทางพ่อโจพี่แมน
เออ
โอ้โห ดีใจมาก ทั้งพี่เพชรสารัตน์ด้วย
เออ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะคะ
สมมติว่าเราไปอยู่ใน เอ็ม วี นั้นแบบยี่สิบล้านวิวรู้สึก
โอ้ my god หนูจะดังแล้วใช่ไหม
เออ
<laughs> ก็ดีใจดีใจก็
อืม
พร้อมมาก พร้อมมาก เดี๋ยวจะไปฟิตร่างกาย
จริงๆน้องน้องหญิงก็จะเข้าเล่นกับเราด้วยนะ
อีกรอบนึง ใช่เหรอ
ใช่น้องมอน้องอยากเล่น
อ่ะหนูว่า หนูคาดว่าน่าจะถึงเกิน
จริงแล้วพอตั้งแต่ร่วมงานกับทางน้องกับพ่อโจมาเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย หนู happy มาก
อืม
จริงๆ แฟนคลับของทางน้องเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ทางแฟนคลับน้องจะไม่ค่อยรู้จักหนู แต่พอมาร่วมงานกับ
อ่า
กับหนูใช่ไหมแฟนคลับน้องก็เฮ้ยเอ็นดูครูเบียร์ด้วย
อืม
เพราะว่าครูเบียร์ซื้องานน้อง support น้องไงแฟนคลับน้องน่ารักมากจริงๆอ่ะ
เออ
น่ารักทุกคนเลยต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับ หรือพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ
อืม
จะเป็นบ้านฮักน้องหรือว่าบ้านพ่อโจอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือ support หมดเลยเวลาเวลาที่เอามาไลฟ์สดหรือว่าขายของหรืออะไรเนี่ยคือ
อืม
support ดีมากๆ
อะอะอะไรย้อนกลับไปอะไรคือจุดเริ่มต้นจุดแรกครูเบียร์ที่ทำให้เราแบบเลือกอุงอิงกับบอสโจมามามาไลฟ์
ดีดีใจมาก จริงๆอ่ะ
พอเขาก็แบบเป็นหมอลำด้วยซึ่งคนน่าจะแบบ
หนู หนูเคยทักไปแล้วรอบหนึ่ง
อ่า
หนูเคยทักไปแล้วรอบหนึ่งมันน่าจะคิวไม่ว่างหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
เออเออ
ก็เลยแบบแค่คาดกัน
อ่า
แล้วก็เลยให้ทางเลขาทางทีมงานเนี่ย
อืม
ทักไปอีกรอบหนึ่งเพราะแบบเฮ้ยอยากได้มาก
อืม
เห็นน้องขึ้นไปร้องบนเวที ได้เคยได้ฟังเพลงน้องไหมคะ
อ่า
หอบเอาความฝัน
พอฟันอ่า
แล้วมันรู้สึกเฮ้ยน้องเป็นคนที่เก่งแล้วขยันแล้วเราก็ด้วยความที่เราก็
มันอิ อืม
พื้นฐานของเขาเรียกว่าของเราเองก็คล้ายๆน้องอะไรเป็นคนที่ไม่มีแล้วก็พยายามดิ้นรนหรืออะไรประมาณเนี้ยเอ้ยแล้วถูกใจ
อืม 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 อืม
ก็เลยเออเดี๋ยวให้ทางทีมงานประสานมาแล้วได้ได้คิว
อืม
ก็เลยได้ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องหลายครั้งอยู่เหมือนกันแล้วก็เคยไป
อืม
บนเวทีสาวน้อยตื่นเต้นมากครั้งนั้น
ไปไลฟ์หลังเวที
ไปไปขึ้นบนเวทีเลย
อ๋อขึ้นบนเวทีเลย
ขึ้นบนเวทีเลยตื่นเต้นมากๆค่ะครั้งนั้นก็ดีใจแล้วที่ยิ่งจะได้ร่วมงานกันอีกใน เอ็ม วี นี้ก็ยิ่งแบบโอ้
อืม
happy นี่หนูก็เพิ่งรู้อีกนะว่าอุ๋งอิ๋งจะเล่นด้วย
อ่า
อันนี้คืออีกแล้วนะ คืออันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ไม่รู้จริงๆ
อ่ะย้อน
ไอ้แม็กค่อยๆจะมีผุดมาทีละคน
ย้อนย้อนกลับไปครั้งแรกที่เอาเขามาแบบยอดยอดมันเป็นยังไง
โอ้โห
เอฟซีให้การสนับสนุนยังไงบ้าง
ยอด คืออย่างที่บอกเลยว่าพี่ๆ เอฟ ซี หรือแฟนคลับเนี่ย support ดีมากๆทั้งหัวโอ้เกินสิบล้าน
เออ หัวใจไปกี่ล้านอ่ะ
ยอดขายด้วย
อืมอืม
ยอดคนดู
อืม
คนคนไม่ลดไม่ต่ำกว่า หกพันคนใน TikTok คือแบบ
อืมอื ม
อืมอืม
ยอด แล้วยอดขายดี
อืม
แฟนคลับนี่หนูยังไม่ได้พูดขายเลยนะกดสั่งไปแล้ว
อืม
ไม่รู้แหละว่าจะกินได้
อืม
กดสั่งก่อน เพราะว่าอยาก support น้อง อยากจะให้น้องได้มีงานอีกอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เฮ้ยแต่น่ารักจริงๆ น่ารักทุกคนเลย
เออ
ต้องขอบคุณพี่ๆ แฟนคลับ แล้วก็ชาวบ้านฮักน้อง แล้วก็บ้านฮักพ่อโจด้วยจริงๆ
คือที่จริงๆของเรามันเป็นกาแฟน้องอะเคยใช้สัมภาษณ์น้องไม่กินกาแฟเคยแบบเออคิดอยากจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วแบบอยากจะเอาอุ๋งอิงมาแบบมา
ใช่ มี แต่ว่าขออุบไว้ก่อนก็แล้วกันว่าจะเป็นตัวไหนจริงๆก็มีมีหลายตัวในปีนี้ที่จะออกมา
เออ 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 อืม
แต่ก็ขออุบไว้ก่อน แต่ว่า
อื ม
ก็ต้องนึกถึงอุ๋งอิ๋ง
อ่า
อยู่แล้วเพราะว่า น้องน่ารักนะ จริงๆตัวจริงน้องน่ารักมาก
อืม อืม
ขี้เล่นเป็นกันเองมาก ตอนแรกหนูก็ไม่กล้าเข้าหา
อืม อืม
ตอนที่น้องมาครั้งแรกหนูยังไม่กล้าคุยเลยเพราะบางทีเราไม่รู้จักว่าน้อง
อืม
เราเห็นแค่หน้าเวทีใช่ไหม
อ่าอืม
เห็นน้องผ่านดะด้วยความที่เราก็เห็นแหละ เราก็เคยผ่านมาเหมือนกันอย่างเงี้ย
มัน มันยากไหมในการที่จะต้องพูดคุยกันเพราะน้องเหมือนพูดไม่ค่อยเก่ง
ก็ตอนตอนแรกยาก แต่พอมาไลฟ์ที่สองไลฟ์ที่สาม
อ่า อ่า
เราเจอกันบ่อยแล้วเราชินอะเราเหมือนแบบพี่น้องกันเลยตอนนี้คือแบบคุยตลกคุยเล่นหาอะไรให้น้องกินคุย
อืม เออ
คุยเหมือนสนิทกันมามามาหลายปีแล้วอย่างนี้เลยใช่ค่ะ
เออ
แต่ก็โอเคเดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ก็ อุ๋งอิงเหมือนเดิม
อืม
นึกถึงอุ๋งอิงไว้เหมือนเดิม
แล้วตัวพี่เน่เขารู้ยังเขาว่าจะต้องไปเล่นเอ็มวี
เขารู้เขายังตกใจเขารู้พร้อมหนูเมื่อวานเมื่อรู้เพิ่งรู้จริงๆนะ
เออ อืม
เพิ่งรู้เพิ่งรู้แล้วเขายังไม่ได้ฟังเพลงด้วยแต่ก็โอเคไปไปแน่นอนวันที่สิบแปดนี้ไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี
อืม
ตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงบ้างครับความรักคู่เราช่วงนี้
ดีค่ะ <laughs> ดี
<laughs> เออ
ก็ดีค่ะ เดี๋ยวก็อาจจะ อืมเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่า
เออ
อ่
อ่ายังไงนะ
จะมี
า
คะ
ข่าวดีเหรอ
ไม่ไม่ได้ข่าวดีแบบนั้น แต่ก็อาจจะแบบ
อ่า
มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเดี๋ยวก็อัปเดตกันนิดนึง
อืม อืม
อืมก็บอก เออเหงื่อแตกร้อนเลยตอนนี้หนูร้อนจริงๆคือแบบ
<laughs> ดู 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 ดูดูแบบเออคิดถึงนะ
เออร้อน
มันเป็นข่าวดีใน อะไรยังไงพอใบ้ๆนิดนึงได้ไหม
ก็ ไม่ได้เหรอ
<laughs>
ก็อาจจะแบบ อ่าพอไปดูบ้านไว้
อ่
อ่
ในกรุงเทพอะไรประมาณนี้
า
า
แต่ก็ยังไม่ได้แบบตกลงปลงใจแต่ก็
เออ อืม
แต่ก็ดูดู
อื
ดูดู
อ่า
ม
ก็จะอาจจะภายในปีนี้
อืม
อ่า
จริงๆมันใช้ระยะเวลาแบบ
ใช่เพราะจริงๆหนูกับพี่เนเพิ่งคบกันประมาณสองปีสองปีกว่าแล้วแต่ก็
ในการสร้าง อืม อืม
ปีที่แล้วประสบความสำเร็จไปก็ค่อนข้างจะเยอะในในเรื่องของการที่จะสร้างบ้านให้แม่
อืม อืม
สำเร็จและแม่ก็มีบ้านอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีรถมีอะไรมีธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปีนี้ก็คิดไว้ว่าอยากจะมี
อืม ของตัวเอง
อ่ะของด้วยกันใช่ก็
อืม บ้าน
อืม
คืออาจจะแบบอยากจะเริ่มแบบสร้าง
อืม
ครอบครัวแบบของตัวเองละ
อืม
อ่ะก็เลยอาจจะแบบอยากจะมีบ้านที่กรุงเทพสักหลังหนึ่งยังไงก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไหม
อ่ะตั้งเป้าไว้แค่นี้หรอจริงๆเราแบบเออเคยคิดแบบอยากมีน้องหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อ่าตอนตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนอยากมีน้องเพราะว่าเดี๋ยวรอรอให้มีรอให้มีบ้านก่อนดีกว่าเพราะว่า
อืม อืมอืมแล้วเมื่อพร้อมอืม
อยากให้ทุกอย่างมันมั่นคงให้มันพร้อมด้วยใช่ก็เลยเดี๋ยวรอนั่นแหละรอแค่เรื่องเดียว
อืม เออ
ใช่ยังไงก็ปีนี้คาดว่า
มีมูไหมแบบจะต้องไปขอที่ไหนเอออะไรอย่างเงี้ย เรามี
จริงๆก็ก็ก็มีแต่ว่าก็ตัวเองด้วยถ้าบางทีเราไปแค่ไปมูอะเราไม่ทำก็
อ่า อืมอืมมันก็ไม่ได้อะไรอืม
ก็มันก็เหมือนเดิมใช่ค่ะก็ เอาความขยันของตัวเองหนูไลฟ์สดวันหนึ่งน่าจะสี่ห้าครั้งได้ต่อวัน
อืมอืม
ใช่ส่วนมากก็ไลฟ์สดเองทำเองแต่ก็มีมูแหละมีแบบบวงสรวง
อืม
อืม
คำชะโนด
อืม
ทุกปีเพราะว่าเคยไปขอไว้
อืม
ปีแรกเคยไปขอสำเร็จก็ไปแก้ปีที่สองไปแก้
อืม
ปีนี้เป็น เนี่ยเพิ่งไปแก้ล่าสุดเดือนธันวานี่ค่ะก็เพิ่งไปแก้แก้บนกันมา
อืม
สามปีซ้อนแล้ว
อืม
ใช่เพราะขอก็คือได้
แสดงว่าขอ
อืม
ใช่
แก้เสร็จแล้วก็ขอใหม่แก้
พ่อปู่
ขอใหม่ขอใหม่ขอทุกปี
เสร็จแล้วขอใหม่เริ่มอ่า
<laughs> อ่า
ค่อยๆค่อยๆไปทีละหนึ่งสองสามสี่
อ
อ่า
ห้าเราเราจะไม่กระโดดไปทีเดียว
่า
อ่า
อืมอืม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายครูเบียร์ฝากผลงานเราแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรสินค้าอะไรใดๆมา
ก็ยังไงก็ฝาก อ่าก็เดี๋ยวปีนี้นะคะก็จะมีเป็นจริงๆตอนนี้ที่มีอยู่ภายใต้แบรนด์ เอ็น บี ก็จะมีเป็นสบู่ เอ็น บี ครีม เอ็นบี
อืม
แล้วก็จะเป็นตัวทรีทเมนต์หรือว่าตัวกาแฟ เอ็น บี แล้วก็ภายในปีนี้อาจจะมีสินค้าที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า อ่า
หน้า
หน้าอ่าหน้ากับผิวกายมายังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยกันละกันนะคะขอบคุณทุกคน
อ่า อืมอืม อืม เอ็ม วี ด้วยเนาะ
อ่ะก็มี เอ็ม วี เอ็ม วีแต่ถ้ามีใครจะจ้างก็บอกมาได้นะช่วงนี้ก็ว่างๆอยู
เออเป็น อ่า อ่า
่ <laughs> ได้
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ